เผยสเปคของ Samsung Galaxy A หนึ่งห้า ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอ OLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอ สิบห้า ในรหัสรุ่น เอส เอ็ม เอ หนึ่งห้าห้า เอฟ ปรากฏอยู่บนฐานข้อมูล Geekbench รวมถึงภาพ render ของตัวเครื่องล่าสุดด้วย ให้เห็นถึงเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สิบห้า ห้า จี ออกมาเห็นในรูปร่างลักษณะที่ดูสวยงามนะครับ เป็น tipster ของฝั่งอินเดียครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลรุ่นนี้ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว โดยให้ความละเอียดหน้าจอระดับ Full เอช ดี Plus ทั้งยังมีค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนโดยชิปเซ็ต Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็คือในเกาหลีใต้นั้นได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของโทรศัพท์มือถือเป็น OLED ใน Galaxy หนึ่ง Series ในปีหน้านะครับ หลังจากที่ Galaxy เอ สอง Series ในงานปีที่แล้วเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ สเปคของ Galaxy เอ สิบห้า ห้า จี นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED หกจุดห้า นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus และมาพร้อมกับ RAM แบ่งเป็น สอง รุ่นด้วยกันคือ สี่ แล้วก็หก กิก รวมความจำในตัวเครื่อง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม microSD card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวต่อมา ห้า ล้านและ สอง ล้านพิกเซล ซูมได้ สิบ เท่า กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล รองรับเครือข่าย ห้า จี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจที่มีการ plan ไว้ว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ คราวนี้ก็ต้องมารอดูแล้วแหละว่าของเกาหลีเนี่ยเขาเป็น OLED นะครับ และของอินเดียจะเป็นแบบไหน โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ราวๆ ห้าพันห้าร้อย บาท เป็นราคาไม่รวมภาษีนะครับ มีแผนจะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ปีหน้า ยังไงถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย